สวัสดีครับ วันนี้ทอม TBT Moto ครับ วันนี้จะมานำเสนอ โปรโหดโหมดออกทริป นี่ ผมจะบอกเลยว่าตอนนี้นะครับช่วงเดือนนี้ครับปลายฝนต้นหนาวนะครับ หรือว่าช่วงฤดูกาลออกทริปเนี่ย เราก็จะมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับให้นักบิดต่างๆนะครับ นักขับขี่นะครับ ตั้งแต่รถ touring รถแรลลี่นะครับรถสปอร์ตนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ หลายโปรโมชั่นที่เราจัดนะครับ ผมจะบอกเลยว่าบางโปรโมชั่นเนี่ยลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ผมจะบอกเลยอย่างเช่นนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ครับโอ้โหผมมาบอกได้เลยว่าขนลุกมากนะครับ วันนี้อันนี้ลดเยอะมากนะครับ จาก สองหมื่นห้าร้อย นะครับ เหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบหก บาท ยางคู่หนึ่งแถมอะไรอีกเนี่ย แถมน้ำมันโมตุน เจ็ดพันหนึ่ง สี่ขวด แถมฟรีกองน้ำมันเครื่อง แถมเก้าอี้ แถมพวงกุญแจ บอกเฮ้ย ได้กำไรตรงไหนวะเนี่ยโหยนี่นะครับ อันนี้ครับก็คือโคตรคุ้มนะครับ อันนี้คือโปรโคตรคุ้มนะครับสำหรับเอ่อ Pirelli นะครับ เอส ซี หนึ่ง หรือว่าเขาเรียกว่า S เอ่อ Pirelli เอส ซี สายลายสายฟ้านะครับอ้าวเรียกกันง่ายๆนะครับ ตอนนี้มีอยู่จำนวนจำกัดนะครับ รีบเลย ผมบอกเลย อันนี้รีบเลย นะครับ สำหรับโปรโคตรหล่อครับ โปรโคตรหล่อนี่จะเป็นเอ่อ ยางนะครับ เอ่อ Pirelli นะครับที่เขาเรียกว่า วี สี่ นั่นเอง มันเป็นยางสายฟ้าลายใหม่นะครับ ดูครับลายยางเนี่ยครับ โคตรเท่เลยผมบอกเลยอันนี้นะครับ คือมีหลากหลายรุ่นมากนะครับ โปรตัวนี้นะครับ ก็จะลดสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ยังไงก็คือสอบถามรายละเอียดเข้ามาที่ร้าน TBT Moto ได้นะครับ โอ้ย ผมบอกได้เลย แล้วมีอีกครับสำหรับโหมด เอ่อเขาเรียกโหมดสาย street นะครับ จะเป็นแนะนำตัวนี้นะครับ ก็คือ Pirelli เอ่อ Rosso นะครับ Rosso สี่ ที่เขาเรียกกันนะครับ Pirelli Rosso สี่ ครับ ตอนนี้คือมีโปรโมชั่นนะครับ ลดทันทีครับ ห้าร้อย ครับ แถมตลกอีกต่างหาก แถมน้ำมันเครื่อง สี่ ขวด แถมกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ทุกรุ่นนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจริงๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับยางสายพวกแรลลี่นะครับ อันนี้คือ Pirelli Scorpion Rally นะครับ เอส ที อาร์ ตัวนี้นะครับ ราคานี่สำหรับอันนี้อันนี้รุ่นของ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ผมบอกเลยปลายปีหาไม่ได้ ตอนนี้เหลือคู่เดียว ผมบอกเลยรีบเลยตัวนี้นะครับ เฮ้ย อันนี้จองแล้วเหรอ โอ้โห ตายแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมต้องรีบนะต้องรีบต้องรีบต้องรีบแล้วมีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ที่คนหาหาเยอะมากครับสำหรับ X-Max Forza นะครับ แล้วก็เอ่อเอ่อ เอ ดี วี สามร้อยห้าสิบ นะครับ ผมจะบอกเลยรุ่นนี้นะครับกรี๊ดมากนะครับ หายากมากนะครับ ดูครับ Diablo Rosso Scooter เอส ซี นะครับ ป้ายเหลืองนะครับ ใส่แม่งโคตรเท่เลยผมบอกเลย แล้วดูนะ หน้ายางนะ แม่งเป็นแบบเอ่อลายสายฟ้าก็พูดตรงๆอ่ะคือเหมือนแบบ เอส ซี อ่ะ ยางนี่แบบนุ่มหนึบมากนะครับมีประมาณมีประมาณเข้ามาหาที่ผมประมาณสิบคู่นะครับ ตอนนี้เหลือ คู่เดียว เหลือคู่เดียว อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอ่าไม่ใช่เหลือคู่เดียวแต่ว่ากำลังจะเข้ามาอีกนะครับรีบเลยนะครับปลายปีนี้ผมบอกได้เลยว่าสินค้ากำลังจะขาดตลาดนะครับและจะบอกด้วยว่าปีนี้ปีผลิต สองพันยี่สิบสาม นะครับฉะนั้นปีสามารถยางเนี่ยคือคู่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับติดตั้งฟรีแทงใยไหมฟรี รวมรายการแล้ว เช็ครายการ สิบห้า รายการให้เรียบร้อยนะครับ เข้ามาครับติดต่อเข้ามาเลยตัวนี้นะครับหายากจริงๆยางแม่งดีผมจะบอกได้เลยดีกว่าตัวอื่นๆอีกที่เป็น เอส ซี เหมือนกัน ยางทุกคนเนี่ยที่ใส่เข้าไปเขาบอกเลยแทบไม่ต้องถ่วงผมบอกเลยนะแทบไม่ต้องถ่วงเลยคือไม่สะบัดปกติเนี่ยรถสกูตเตอร์สามร้อยเนี่ยขับแล้วชอบหน้าสะบัดผมบอกได้เลยตัวนี้จัดแล้วไม่สะบัดแน่นอน มีสะบัดอย่างเดียวคือเงินนะสะบัด อ่าสำหรับใครที่ อยากลองนะครับตัวที่ drop ลงมาแต่ผมจะบอกได้เลยว่า พวกยาง Dunlop นะครับยาง Dunlop พวกนี้นะครับ จะบอกได้เลยว่ายางระบบ Sport Max Q Rit ยางลายนี้นะครับเป็นยางลายที่เอาไว้สำหรับใส่ street นะครับไม่ใช่ยางลายที่เอามากับ พวก ยางสต็อกนะครับตัวนี้เป็นยางแบบถนนเป็นยางถนนนะครับแต่ว่าเขาจะมีส่วนผสมของกึ่ง slick มาด้วย แล้วก็รีดน้ำได้ดีด้วยนะครับเห็นร่องมันไหม คือการทำงานของเขาเนี่ยคือ เวลาน้ำมันเข้าปุ๊บเนี่ยมันจะมีร่องร่องรีดน้ำที่ดีมากนะครับสำหรับ Dunlop นะครับ Sport Q Rit Max นะครับเอ้ย Sport Max Q Rit ตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า Dunlop เนี่ยผมขายไปแล้วประมาณไม่ต่ำกว่าสิบคู่นะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ยางเนี่ยราคาดีมาก ผมบอกเลย ติดต่อเข้ามาหาฝ่ายขายผมเลยผมมีโปรโมชั่นดีๆให้แน่นอน